ผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะก็
โอ้โห
โอ้กัปตันทำไม่เป็น
นะ วันนี้นะครับผมกัปตันซีโซ่ฝีมือโอ้
กัปตันหรือลุงพี่น้อง
สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอากัปตันกัปตัน
นะครับโน้นะครับ
เป็นไปได้ครับ โอ้โห
แก้ว
กัปตันลำซิ่งโชว์ฝีมือนะ
โอ้กัปตันลำลำลำน้ำลำน้ำ
ลำไปด้วยสิ
ตันลำซิ่งโอ้
โอ้ยได้นางเร็ว
อืมเคาะด้วยเคาะด้วย
โห
ขอให้มันเป็นอะไร
เคาะคือคือนี่ไหมล่ะคือห้องหมู่บ้านนี่นะสองสามก้อนเขาก็ได้แปดนาทีไหม
ให้มันเท่ากันให้มันเอียงไม่เดียว
เออ
โอ้โห
ๆเอาเลงพี่น้องเลง
โอ้โห
เออ นี่ครับก้อนนี้ก้อนนี้เอียงครับผมก้อนแรกครับผม
อันนั้นไม่ใช่ของผมครับ
แบบเบี้ยวหน้าเบี้ยวหลัง
ของช่างพงครับ
นี้
<laughs>
กัปตันนะครับช่างกัปตันนะฮะ
โอ้นี่ครับผมนะครับ
เราต้องอยู่ตรงไหน
นายช่างนะ
ซอยกันครับผมซอยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือนะครับกับซอยสร้างพงพ่อให้เราได้เศร้าเมื่อยครับผม
พ่อได้ไปเติมแก๊ส
เรา เออเราก็จะได้แบบว่าเราก็จะได้ อ่าคอนเทนต์นำซอยกันนำนะครับผมได้งานนำนะครับ
เล่น
แต่จะให้สร้างพงเฮ็ดผู้เดียวเราก็สิจมครับ
เป็นแผนก
นะท้ายตะข่อยท้ายตะปูนอยู่นี่ละปฏิว่าบ่ซอยบ่ข่อยจักเทื่อว่าซั่นนะครับผม
เฮ้ยอีหยังโตกับพี่น้องมาเนี่ย
นะครับตามกำลังนะครับผมนะครับปูกับมานั่งให้กำลังใจอยู่พุ่นอ้าวอ้าวเฮ็ดว่าดาปูว่า
ปู่ก็มาแล้วนะฮะ
โอ้ปูมานั่งให้กำลังใจอยู่พุ่นครับผม
มันต้องมีระดับน้ำนะครับ
นะครับผม
ปู่มา
เอฟซี
ถึงกับยิ้มนะคะ
เป็นกำลังใจให้
อืมปู มา เนาะ นี่ครับโอ้โหนะครับ
โอ้โหเป๊ะมาก
นี่ครับเขาเรียกว่าช่างมีระดับนะครับผมมีระดับติดมือตลอดนะครับผมระดับน้ำนะครับผม
ว้า พ่อเอ้ยเจ้าน่ะ เมาออกเด้อถ้าเจ้าอายกับตันน่ะ
อืม เออ มาออกเด้อ
ก้อนที่หนึ่งที่สองนี่
เออก่อนที่หนึ่งที่สองอ่ะอายเพิ่นเด้อสร้างใหญ่ <laughs> ผู้สร้างใหญ่พูดนะครับสร้างใหญ่กว่าอยู่ทั้งคุณครับ <laughs> โอ้มันตอบบอลงนะครับผม
คิวไอ้เก้าอย่ายอมแพ้นะ
ต้องหินเยอะครับ
เอา
เออ
เจ้าต้องลองเด้อวันนี้
เป๊ะเป๊ะ
เออ
น่ะ
เลย
วันนี้ก้าวต้องลองทำนะครับผม เราต้องทำให้อ่าทีมงานบ้านเขียวเราต้องทำให้ได้ทุกคนนะครับเดี๋ยวแม่มาต่อยก็จะลงมือ
ถ้าแม่มาต่อยลงมือทำก่ออีกนะแม่มาต่อย
โอ้ยคลิปแสนครับผม
พลิกแสนแน่นอนพี่น้องเอ้ยหนึ่งก้อนแปดนาที
เออ อ่าโอเคครับคลิปแสนแน่นอน
แล้วถ้า แล้วถ้าค่อยทำบ้านในอนาคตค่อยจะให้ทีมงานบ้านเขียวนี่แหละ
เออน่ะทีมงานบ้านเขียวเราก็จะไป
โอ้เราต้องเรียกค่าแรงแพงๆหน่อยแล้วล่ะ
โอ้ยพวกเขาเอาบ่แพงดอกครับผมมือละเมา <laughs> เนาะอันนั้นสร้างไงเนาะ
สุดยอดเลย
สลัดสร้างไง
ผลไม้
โอ้โหทำไวมากนะเนี่ย
กัปตันก็ นะโหยเออเร็วเร็วกว่าช่างพงอีก
อืมเอียงนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
โอ
โอ้กัปตันเร็วก้ว่าพ่ออีกพ่อหยุดเลยพ่อไปทำอันอื่น
เออเออ นั่นแหละครับผมเออสร้างพงตกงานแหละครับผม
แล้วก็ถ่ายแต่กัปตันก็ได้นะคะทีนี้
<laughs> นะครับผม เอ่อ เอ่อกัปตันนะครับทำแล้วโอ้ฝีมือดีครับผมทำรวดเร็วทันใจนะครับผมเนาะ
อ๋อไม่
แป๊บเดียวได้สองก้อนแล้ว
ช่างพงตกงาน
ช่าง
สาม
ถึง
พงวะ
นาทีได้สองก้อน
เออ
ช่างพงวางปูนไว้แล้วไง
เออ นะครับผมนี่ช่างพงถึงกับตกงานนะครับมางานนี้นะครับถ้ากัปตันได้ลงมือนะค้รับผมเนาะ
เอาแล วงานเข้านะตกงานแน่นอน
งาน ตกงานแน่นอนครับผมนะ
แล้วห้าสิกินอีหยังพอประเทศนี้
ก็คืออ่ากัปตันก็คือจะเหมาหมดเลยนะครับผมทั้งแผงนะครับคนเดียวนะครับผม
หมดเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
<laughs>
มันจะยากตอนไหนตอนที่มันติดนี่เหรอติดเสาเนี่ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ
เพราะว่า
ครับผมนี่
เอาก้อนนั้นแก
ก้อน
เรา
วางแกวางระดับหรือยัง
เท่ากันเนาะ
ยังเอาวางแล้วครับ
โอ้วางแล้วครับนี่ช่างมีระดับนะครับผม
โอ้เป๊ะอยู่แม่
เป๊ะไหม
ก้อน
หางสั้นจริงดิง
เป๊ะครับ
โอเคโอเค
ครับผม
ก้อนเล็กก้อนน้อยแล้วมันขนาดไม่เท่ากัน
เป๊ะอยู่
แล้วไอ้ข้างๆมันนะแกแกวางไหมแม่รู้สึกว่ามันเอียงเข้านะ
เอียงแล้วเหรอ
ก็คิดว่าอยู่ครับผม
เออ
ซื้อของนงว่าสันว่า
มันบ่แม่นซื้อของนงได้ล่ะเอ้ย
ควรจะเอียงนะครับ
<laughs>
มันเอียงเข้าตอกออก
ต่ออกใช่ไหมครับ
เขาเรียกว่าสายย้องเริ่มขาดแล้ว
ได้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  ใจเย็น
โอ้ยใจเย็น
ทำให้มันขี้เหร่ขี้เหร่ก่อนก็รู้แล้วว่าทำเป็น
พ่อนะวัดทั้งสองด้านสามด้านได้ทั้งข้างนอกข้างในแล้วก็ข้างบน
โอ้
เรียบร้อย
นั่นเห็นไหมครับผม
มีชื่อตรวจงานนะครับ
นี่ครับผมอ่านี่ครับผมเมียสร้างใหญ่ครับผมกำลังคุมงานอยู่ <laughs> โอ้ยไอเมียสร้างใหญ่
เราอย่าทำเป๊ะมากเดี๋ยวลุงจะไม่ได้ติ
<laughs> นี่แหละนี่แหละกัปตัน
นิด
นี่แหละเมื่อวานนี่ก็กดดันน้องสิละ
กับตัน
เมียสร้างใหญ่
มันเอียงเข้านะกับตัน
ก้อนพุ่นเอียงเขา
เออนั่นน่ะ
เออ
ก้อนทางโน้นน่ะปลายทางโน้นน่ะ
เออ เออ
เราต้องส่องดูฝั่งนี้ใช่ไหม
มัน คือปูนมันไม่มันมันมันเหลวนะครับมันเราต้องรอให้มันเซ็ตตัวนิดนึง
มันเหลวจริงเหรอ
นะครับ
ไม่อยู่
เออมันมันบอยูครับมันกระสีเอียง
เอาข้างบนเอียงเข้าแล้วทั้งข้างล่างก็ไว้ข้างบนเอียงออกข้างล่างเอียงเข้าทีนี้
เออ เอาเออเอา
เอาเอฟซี
อะไรจะขนาด
เอา
ว่ามันตรงอยู่
<laughs> ซื้อของน้อง
ตรงเลย
คือคือพี่น้องเลย
นี่เขาบอกว่าช่างเขามีระดับนะครับผม
โอ้ใช่พี่กัปตัน
ไม่เดี๋ยววัดระดับก่อน
ใช่ไหม
อืม
อืม
เฮ้ยทำไมมัน
อืม
นี่ดูในกล้องนี่เห็นชัดเลย
โอ้ตัวนี้มันนั่น
นะครับผมนี่ครับผมกำลังวัดระดับนะครับผมก็
คือแต่อันแรกนะคะพี่น้องเอ
เออ
ก้อนนี้
้ย
อันแรกอันแรกอันแรกตรงนะครับผมอันที่สองอันที่สามเริ่มงอแล้ว <laughs> ครับผม
ก้อนนี้ อันนี้เนี่ยตรงนี้มันจะเอ็นออกมาข้างบน
ก็
โอเค
ข้างบนมันเอ็นออกมา เออ
ช่างก็ทำไปครับผมเราก็นะครับผม
แผนกตีนะเรา
แล้วก็ติ
เราก็ตี <laughs> กดดันครับกดดัน
ปูวงถึงกับยิ้ม
เราคือช่างติ
<laughs> ปูปูนี่นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่ปุ่นนะ
ปูนี่ไม่ติไม่ไม่พูดนะคะปู
เออ
หนูต้องตายลงนิดนึง
ยิ้มอย่างเดียว
ปู่คงจะพูดว่าเขาพูดหมดแล้วนะ
เอาเรื่องปรุงต่อ
เออ
นาน
ฮะ
กัปตัน
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่เต็มเลย
เดี๋ยวยังให้ได้เต็มแม่โอ้ยเอาให้เต็มตีหัวหน้าโอ้เฮ็ดให้แล้วตัว
ก้อนหนึ่งมันเอียงออก ข้างบนน่ะมันเอียงออก
อ่ะดูฝีมือการ
เออ
โอ้ยมันเอียงเข้าเฮ้ย
ตัดอิฐของกัปตัน
น่าจะเขาออกมากัปตันเขาออกเขาออก
คอออก ไปหาเจ้าพร
เออ
เอาแล้วช่างใหญ่มาแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยก่ออิฐได้สามก้อนหกนาทีแล้วพี่น้อง
เออ เออ เออ
โอ้โหเกือบ
โอ้
โอเคต้องแบบ
แปดเลย
เกือบแปดแล้วเกือบแปดแล้ว
นี้ครับ
อีกนิดอีกนิด
มันมีก้อนหิน
มันมีหินเห็นไหม
เห็นไหมทำไมไม่จับดู
อืม
มันมีหิน
คิว ซี ปล่อยงานผ่านได้
ใครบอกว่า
อ๋อ
ยังไง
มีหิน
ใช่มีหินข้างล่าง
เพราะว่าคลิปเมื่อกี้ช่างพงบอกแล้ว
นี่ไง
นั่นไงมีหิน
เห็นไหม นี่ไงมันมีหิน
<laughs> อ๋อ
<laughs>
โอ้ไม่งั้นผมเป๊ะแล้วป่านนี้
กับตันไม่น่าเคาะไม่ลงเห็นไหม
นี่ไง
หินมันเยอะ
เออ
เราต้องงมดูหินด้วยเหรอ
เก้าลองเก้านะครับ
นี่ไง
โอเคเดี๋ยว
ซีนะครับ
เอาเป็นที่คน
มอบ
อืม
ผสมแล้วทีนี้พี่น้องเอ้ย
อ้าวใครผสมบัตรนี่
ที่ให้ช่างพงก่อนเลยสิ
ไม่มันเป็นที่คนกวด
เออ
เออ
ไม่ไม่ต่อไปก็ต้องร่อนทรายแล้ว
กวดทรายครับ
แชร์ด้วยครับร่วม
ทีนี้
เอาแล้ว
ด้วยช่วยกัน
เอาละครับบนนะ
ก้อนหินทั้งนั้นเลยกับตัน
สวัสดี
มีแต่ก้อนหิน
งานไม่ผ่าน
ผมก็ไปช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับนะ
ใครกวดทรายเนาะ
อืม
เอาแล้วหาคน
อ่า
เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ผิดแล้วทีนี้
สวัสดีครับ
มันต้องได้กองทรายแล้วแน่เนาะ
ตันสวัสดีครับ
อืม
อืม
แล้วนะครับไปแล้ว
โอเคจบคลิปแล้วครับ
โยนโยนความผิดให้คนตักทรายไปแล้วนะคะ
จบคลิปยังไม่ถึงแปดนาทีเลยล่ะทำอ่ะ
อ่าครับผมผลสุดท้ายแล้วเราก็ยกผลประโยชน์ให้กับทรายนะครับผมทรายมีหินเยอะครับผม <laughs>
ช่างพงเลยครับผมเสร็จแล้วป่านเนี้ย
ความผิดที่ทรายนะคะ
เออความผิดอยู่ที่ทรายครับผม
ก่อได้หลายก้อนนะครับนะ
โอ้ยเนาะความผิดที่ทรายนะครับผมเนาะ
เลี้ยวไปนิดนึงเนาะช่างพงเนาะ
เขาเรียกว่าทำงานอย่างมีความ
อืม
เหลวไปนิดนึง
สุขนะคะทุกคน
ครับผม
ตั้งไม่ค่อยอยู่
เราจะไม่ให้มันซีเรียสเครียดอะไรนักหนานะ
เดี๋ยวมันก็นั่นแล้ว
นะครับผมเจอกัปตันเจอแรงกดดันเข้าไปนะครับผม
เออมันก็ชนะ ถึงกับเปิดอะไร
ถึงกับเปิดอลาดนะครับผมโอ้สุดยอดนะครับนี่ครับเขาเรียกว่าช่างมี
โอ้ทุกอย่างแก้ไขได้
เป็นยังไงกัปตัน
ระดับนะ นะครับผลสุดท้ายสร้างใหญ่ก็ต้องมาเองครับ
ก็จะงมดูหินก่อน
ปูหรือเชือก
แล้วก็ปูนเหลวนิดนึง
เออ โอ้เห็น
แล้วทิ่มออกมา
เวลาตั้งแล้วมันจะเอียงมันจะเอียง
โทษคนผสมปูนไหม
อืม
อ๋อไม่โทษครับไม่โทษเพราะว่าทรายเปียก
โทษโทษทรายเนาะโทษทรายเนาะทรายมันมีหินเนาะเออมันเป็นเพราะทรายนี่เอง
โทษทรายนะโทษทราย
ครับผม
โอ้
ต่อไปก็ร่อนทรายหน่อยนะก้าวนะ มันมีหิน
เอ อ
บ่อนซ้ายเด้อตัวไปเด้อ
อืมต่อไปนะ
เฮ้ย เมียช่างสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวก้าวจะเป็นคนเอ่อ ก่ออิฐบล็อกนะครับจะได้
ครับผม
ดูว่ามันจะได้รู้ไงว่าเวลาต่อไปเราจะผสมปูนแบบไหนเข้าใจไหม
อืม ครับผม
มันจะได้แบบว่าตั้งให้ได้เรียบร้อยเข้าใจบ่
งานนี้ต้องกัปตันต้องขอบคุณ
เดี๋ยวต้องลองไปก่อดูนะครับ
ครับผม
หินนะ ที่ไปขวางทางทำงาน
จะได้รู้สึกจะได้รู้ถึงความรู้สึกช่างก่อเราเป็นช่างผสมปูน
เพราะถ้าหินไม่ขวางเมื่อกี้ผมเจอ
ค่ะ
เออเราต้องลองไปก่อดู
ครับผม อืม
ช่างช่างก่อเขาจะรู้สึกยังไงเวลาเราผสมปูนแบบนี้
อืม
เข้าใจไหม
ครับผม
โอ้โหต่อเนื่อง
ใครกวดทรายเนาะ
จะงมดูหิน
โอ้ผลสุดท้ายครับผมผิดอยู่ที่ทรายนะครับผมนะความผิดอยู่ที่ทรายนะครับนะสั่งไง
แม่นแล้ว
เนี่ย
เหมือนกันแล้ว
ความผิดอยู่ที่ทรายนะครับผม นะครับผมก็คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับซีบัตทอนพัทเบต้ากูแคนนะครับผมหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆในอ่า บริษัทมนโอมนะครับผมของ ที พี Skin นะครับเด้อนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมผลสุดท้ายนะครับกัปตันก็ได้แค่สามก้อนนะครับผมเนาะ
ไม่จ้างพงหายพับก่อนไงถ้าไม่หายพับผมว่าจะเอาแถวสองอยู่
<laughs> แมนบอ
ครับ
นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ